แผนที่เดินทางไปมหาวิทยาลัยโยนกจังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย จังหวัดลำปางอยู่ใจกลางของภาคเหนือ การเข้าถึงจังหวัดลำปางสามารถเข้าได้จากสี่ทิศ คือสี่จังหวัด ประกอบด้วย เชียงใหม่ พะเยา แพร่ และตาก การเข้าไปยังจังหวัดลำปางสามารถเข้าได้ทางสี่อำเภอประกอบด้วย อำเภอห้างฉัตร อำเภองาว อำเภอแม่ทะ และอำเภอเกาะคา การเดินทางไปยังจังหวัดลำปางสามารถเดินทางได้ทั้งทางรถไฟ ทางรถยนต์ และทางเครื่องบิน เมื่อไปถึงตัวเมืองของจังหวัดลำปางแล้ว จะพบถนนที่ล้อมรอบตัวเมืองเป็นรูปวงกลม การเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยโยนก ซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการของจังหวัดลำปาง ถ้าเดินทางไปยังทิศเหนือ ให้เลี้ยวขวาไปยังอำเภอแม่เมาะ ก็จะเดินทางไปถึงมหาวิทยาลัยโยนก แต่ถ้าลงใต้ก็จะมีถนนที่เลี้ยวไปยังศาลากลางก็จะไปถึงมหาวิทยาลัยโยนกเช่นกัน ขอบคุณครับ